ระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงราย ร่วมกับจังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย และเทศบาลตำบลป่ากอดำ ร่วมจัดโครงการมหกรรมกีฬาและวัฒนธรรม ชาติพันธุ์จังหวัดเชียงราย และการแข่งขันกีฬาชาวไทยภูเขาจังหวัดเชียงราย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ชาวเขาชนเผ่าต่างๆ ในจังหวัดเชียงราย ได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา และใช้สื่อด้านกีฬาสร้างเสริมสุขภาพ และสร้างเสริมคุณภาพชีวิต ส่งเสริมให้มีเครือข่ายในการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนของกลุ่มชาวเขาชนเผ่าต่างๆ ให้ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามของกลุ่มชาวเขา ประกอบด้วยการแข่งขันกีฬาสากล 5 ชนิดกีฬา ได้แก่ ฟุตบอล เซปักตะกร้อ เปตอง วอลเลย์บอล กรีฑา และการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านจำนวน 11 ชนิดกีฬา ได้แก่ กลิ้งครก ขว้างสากมอ ขว้างมีดสั้น ขว้างลูกข่าง ชักกะเย่อ ตักน้ำใส่กระบอก เป่าลูกดอก พุ่งหอกซัด ยิงหน้าไม้ วิ่งขาหยั่ง วิ่งแบกก๋วย รวมทั้งการประกวดริ้วขบวนพาเหรด 17 อำเภอ โดยมีกลุ่มชาวเขาและชาติพันธุ์ต่างๆ ในจังหวัดเชียงรายร่วม 17 อำเภอ เข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบด้วย ชนเผ่าอาข่า ชนเผ่าม้ง ชนเผ่าลาหู่ ชนเผ่าอิ้วเมี่ยน ชนเผ่ากะเหรี่ยง ชนเผ่าลีซู ชนเผ่าขมุ ชนเผ่าลัวะ และกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เช่น ไทใหญ่และจีนฮ่อ โดยมีนายสมหวัง บุญระยอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเปิด และนางอาทิตตาธร วันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เป็นผู้กล่าวรายงานและความเป็นมา ความสำคัญของกิจกรรมโครงการดังกล่าว
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากหนามถูกแหลมคมทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไป และยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความเพี ดพลังเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว งานมองฟ้ายัง ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า